กัดครับ โดนครับ โดนครับ เป็นช่อนไซส์กำลังดีครับผม กับหมายสวยๆเลยครับผมน้ำฝนตกน้ำขึ้นมาใหม่ครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อหรรษาครับผม คัน ห้าจุดห้า เซนนะครับผม เต็มคำเลยครับ แล้วก็อุปกรณ์ คันAkira มีทีโอครับผม weight แปดจุดเจ็ด สาย พี อี VIPER ศูนย์จุดแปด ครับผม ใส่ดีครับตัวนี้ ฝากแล้วนะติดตามผลงานด้วยครับผม โดน นี่ครับเรียบร้อย เป็นช่อนไซส์กำลังสวยครับผม กับไม้ แอ่งน้ำใหญ่ๆครับผมโล่งๆเลยนะครับผม <laughs> ส่วนมากจะมีชะโดแล้วครับผม แต่วันนี้โดนช่อนนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อหรรษาครับผม ขนาด ห้าจุดห้า เซนครับผม action ดีอยู่ครับตัวนี้ แล้วก็อุปกรณ์ คันAkira เมเทโอครับผม weight แปดจุดเจ็ด สาย พี อี VIPER พี อี ศูนย์จุดแปด ครับผม ฝากแล้วนะติดตามผลงานนะครับผม สวยครับตัวนี้ กัดครับ กัดครับ อยู่ อืม มางัดครับ งัดผะ งัด โอ้ยมืดแล้วไปดูเห็นกล้องเห็นชัดหรือเปล่าครับ <laughs> มาแล้วมาแล้ว มา เป็นช่อนไซส์ดีครับผม กับหมายนี้หมายเดิมครับผมกลับมาซ้ำหมายยามเย็นๆเหมือนเดิมครับผม <laughs> หมายนี้เคยมาแล้วนะครับ มาถึงหมายนี้ตอนไหนเย็นตอนนั้นนะครับผมมืด <laughs> จะดูกล้องเห็นชัดหรือเปล่านะครับผม เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อหรรษาเหมือนเดิมครับผมหมายนี้ ต้องทำระยะหน่อยครับผมเลยใช้เหยื่อมีน้ำหนักหน่อยนะครับผม คันก็เป็น Akira เอทีโอครับผม เวทแปดขีดสิบเจ็ดครับ สาย พี อี VIPER พี อี ศูนย์จุดแปด หลอกอาบูครับผม งานช่อน สบายครับผมหมายแบบนี้ก็เอาอยู่ครับ ฝากนะนะติดตามผลงานนะครับผม <laughs> มืดแล้วครับต้องรีบกลับบ้านครับผม สวยครับแต้มนี้ กัดครับ กัดครับ สายวิ่งนะครับ วัดครับโดน เป็นช่อนไซส์พอได้ครับผม กับหมายเดิมครับผมมาซ้ำหมายเดิมครับหมายนี้เคยมาตีนะครับผม อันนี้รู้สึกว่าน้ำมันนิ่งครับผมระยะมันขึ้นครับ ตียากกว่าเดิมเยอะเลย <laughs> ยีตีไปตรง กลางๆนะครับผมตรงบัว กัดกลางน้ำเลยครับผม แต่น้ำไม่ค่อยลึกครับ มีช่อนอยู่นะครับผมหมายนี้ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นเหยื่อยางชุ่มคอครับผม ตีผิวน้ำครับ แล้วก็อุปกรณ์ คันAkira ครับผม เมทิโอวีดแปดสิบเจ็ด สาย พี อี VIPER ครับ พี อี ศูนย์จุดแปด ลอกอาบูเหมือนเดิมครับ ฝากนะนะติดตามผลงานด้วยครับผม ไซส์นี้ก็โอเคครับผมช่วงนี้ก็หาตัวกันลำบากอยู่ครับ <laughs> จะดู นี้ปลาจะ จับคู่กันนะครับผมช่วงนี้ ฝากนะติดตามผลงานนะครับผม